ว่า ไม่เก็บอะไรอีกนิดนึงเออตรงนี้แหละแค่นี้ สวัสดีค่ะวันนี้แม่อ้อยกับน้องเบนนะคะจะพามาดูกันว่าเราไปช็อปปิ้งมาได้สองลังมีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้คือ มันฝรั่ง มันฝรั่งเราได้มาประมาณสัก สี่ห้าสี่ห้าลูก แล้วก็ของลูกชายได้เลยครับ
ซีเรียลครับ
ซีเรียลอันนี้เลือกเอาเอง อันนี้เป็น กระดาษฟอยล์ อันนี้เป็นขนมปังอันนี้ของลูกใช่ไหมอันนี้ของแม่ของของแม่จะกินเป็นธัญพืชของลูกจะกินเป็นแบบ ธรรมดาอันนี้นมใส่ซีเรียลของลูกชาย อันนี้อันนี้อะไรอันนี้เนยเราซื้อมาทำไมสองกระปุกก่อน
เนย มัน โปรโมชั่น
อ๋อมีโปรโมชั่นนะถ้าเกิดว่าซื้อหนึ่งนี่จะไม่ไม่ลดแต่ถ้าซื้อสองจะลดราคาเราจะกินทันไหม ขนมปังอันนี้ อันนี้ขนมที่สึกเอามาไว้กินกับกาแฟ มันไม่ได้ขนมอะไรบ้าง ขนมอะไร
โอริโอสองอัน
โอรีโอสองอันอันนี้ของใครอันนี้ไม่มีของใครส่วนรวมส่วนรวม ส่วนรวมอันนี้โยเกิร์ตของใคร น้อยเหรอไม่ไม่กินหรอ
ชอบกินเลย
กินอยู่นะ อันนี้โยเกิร์ตของน้อยเอาเตรียมไว้ใส่ตู้เย็น อันนี้อะไรอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไอ้คล้ายๆซีเรียลแหละแต่เป็นขนมแหละไว้กินกับกาแฟ เนี่ยมันจะเป็นกล่องมีอยู่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอัน กี่บาทนะพี่จำไม่ได้เนี่ย
อันนี้สองอันห้าดอลครับ
สองอันห้าดอลลาร์เนาะมันมีโปรโมชั่นอยู่เนาะสองอันห้าดอล ออกเป็นข้าวโอ๊ตแหละ อะไร เคี้ยวยากนิดนึงนะ อร่อยอ๋อนี่ไง มันเป็น ข้าวโอ๊ตใช่ไหม แล้วก็มีแอปเปิ้ล แล้วก็มีมะม่วง อืมที่กลิ่นหอมๆคือ อืม มันมีข้าวข้าวไอโยเกิร์ตด้วย เป็นมะม่วงด้วยอันนี้อร่อยใช่ได้เดี๋ยวซื้อมาอีก ไม่เหนือกาแฟ ขอกินได้เลยนะ อันนั้นคืออะไร
น้อง
น้ำตาลชัดๆลิ้นจี่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ให้กิน ทุกวันนะเพราะว่ามันเป็นน้ำตาล แล้วก็มี อย่างนี้เลย อันนี้คืออะไรนะ
พี่
ทับพีทับพี อ่าอันนี้ล่ะ
พี่
มอสซาเรลล่าชีสเนี่ย เจอละ เบคอน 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 แล้วก็ อันนี้อ่ะเอาออกนี่ โอ้ย เยอะอย่าง เฮ้ยอันนี้อะไร เฮ้ยอันนี้ส้มยังไม่ได้ชิมเลยเบสไม่ชอบกินส้มใช่ไหม
แต่ถ้ามันหวานก็กินอยู่ครับ
อันนี้ป๊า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 กับแม่ไม่ชอบกิน อันนี้มะละกอ ไปยืนเลือกอยู่นานมากใช่ไหมเบส อันนี้น่าจะลูกดีที่สุดแล้วเนาะ ลูกกี่บาทนะ สามเหรียญเก้าเก้า มะละกอลูกมีแต่ลูกน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยมะละกอที่มีสามเหรียญเก้าเก้า แล้วก็ แครอทน้อย อันนี้ให้คนที่ไม่ทำกับข้าวเท่าไหร่ไปซื้อของมันก็จะได้อย่างนี้แหละเนาะแบบ รู้สึกว่ามันน่าอร่อยก็ซื้อมาใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดว่าจะซื้อมาทำกับข้าวอะไรเมนูอะไรเนาะแค่คิดว่าเอออยากกินอันนี้อยากกินอันนี้แต่ไม่รู้จะมาทำเมนูอะไรดี อันนี้เป็น สเต็กเป็นเนื้อ อันนี้ของลูกชายกับป๊าป๊า เพราะแม่มันไม่กินเนื้อแล้วอันนี้เป็นซี่โครงไก่ ชอบกิน ซี่โครงไก่ทอด แล้วก็ใส่ใบอะไรนะ ใบมะกรูดแล้วก็มาใส่พริกอะแบบเผ็ดๆน้องเบสชอบกินแบบนั้นไหม แม่ไม่ชอบแต่เนื้อเยอะมากแปดเหรียญสามโครงแปดเหรียญถูก นี่ hot chip hot chip hot chip เอาไว้ทอดกิน นี่น้องเบสใหญ่เท่าครึ่งตัวน้องเบสเลยอะ ถือดิ ถือโชว์กล้องเลยดิ เย้ข้าเป็นมนุษย์ ข้าเป็นมนุษย์ผักกาด อันนี้นะถือน้องเบสถืออันนี้ขึ้นมาดิ อันนี้หัวละกี่ดอลนะ
หกจุดเก้า
ไม่ใช่อันนี้แค่ สองเก้าเก้า
มาถึงอันนี้ครับ
อ๋ออันนี้หกเก้าเก้าเหรอ ใช่เหรอแม่ไม่ได้ดูราคาว่ะ อุ้ยถ้างั้นแพงอยู่นะแต่ว่าห้าเก้าเก้าห้าเก้าเก้า ใช่ไหมเออ
น่าจะ
อันนี้ห้าเก้าเก้าแต่ได้อันใหญ่มากอันนี้สองเก้าเก้าถูกมากอันนี้คือผักที่ลูกชายกินนะก็เลยจำเป็นต้องซื้อมา และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ขาวไหม
ครั้งหนึ่งครับ
ไม่ เนี่ยหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่มาก โอเค วันนี้ไปเที่ยวแล้วขากลับก็เลยเอออันนี้อันนี้อันนี้ซื้อให้ใคร ของใคร
อืม ช่วยผมดูครับ
อันนี้จะเอามาไว้ขัดห้องน้ำนะตอนแรกบอกว่าซื้อให้ลูกชายลูกชายยิ้มเลยเพราะว่าลูกชายบอกอ๋อไม่ใช่ของเบสของลูกชายของส่วนรวม เอามาไว้ขัดห้องน้ำอันนี้เพราะว่าตามซอกมันจะเข้ายากใช่ไหมเออตามซอกก็เข้าได้โอเค ละหนึ่งดอลกว่า ซื้อที่ Pick n Save นี่มันก็จะถูกหน่อยนึงเนาะใช่ไหม แต่ยังไงก็ยังแพงอยู่ดี โอเค เราเก็บเข้าตู้เย็นกันดีกว่าเปิดตู้เย็น แล้วก็แม่ผักอะไม่ว่ามันไม่มีที่ไว้แน่เลยลืมคิดไปว่าตู้เย็นเต็มแล้วอะ เอาไงดีอะ ว้าว ว้าว โอ้ยลืมเลยอะมาชิมส้มก่อนชิมส้มก่อน อ่าน่าชิมก่อนใช่ไหม แกะยากมากเลย อุ้ยเนื้อแบบ น่าหวานมากเลยอ่ะ อุ้ยเบสกี่โมงแล้วลูกเพราะว่าเราต้องไปรับป๊าป๊าอีกใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวป๊าเลิกงานต้องไปรับป๊าป๊า เออเอาอันนี้ออกมาเคลียร์ตู้เย็น กับข้าวคืออันไหนกินไม่หมดก็ต้องแช่ตู้เย็นไว้ก่อนจนกว่า คือ ก็เอามากินใหม่เรื่อยๆเนาะ อุ้ยไม่มีเม็ดเลย ไปนะเม็ด ไม่หวานมาก ไปนั่งชิมหน่อย หวานมากเลย ดูดิ นั่งลองนั่งลอง ถ่ายไปเลย ชิมให้กล้องดูหน่อย แต่ปุ๊บเลย หวานมากไหม วิตามินซี เลยสมกับบอกขอบอ่ะ ว้ายขนลุก มันยังไม่ลืมต้น เดี๋ยวไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะค่อยกิน เขียนเปรี้ยว มา วันนี้เราจะทำอะไรกินดีวันนี้ทำสุกี้ อันนี้ผักกาดขาว สุกี้เราไม่มีหมูแต่เรามีเนื้อเนื้อนี่ของน้องเบสกินได้แต่ว่าไม่กินอ่ะว่ากินกับหอยอันนี้ หอยแมงภู่ ได้ไหม อ่ะ สุกี้หนึ่งเมนู แล้วจะทำอะไรกินอีก เอ้ยเอานี่ไหมเอาหอยอบชีสไหม เออ หอยอบชีสเนาะ แล้วสุกี้จะกินไหม ตอนตอนเย็นเราไม่ควรกินกินดึกนะ แล้วเราจะหิวอีกไหม เราจะไม่อิ่มแทนข้าวนะ หอยอบชีส แล้วก็จะกินทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีข้าวไงเราไม่ได้กินข้าว กินสุกี้แล้วก็กินหอยอบชีสด้วยนะ สุกี้เอาเอาเม็ด
เราจะมีเวลาไปรับป๊าป๊าไหม
เออกี่โมงแล้วไปรับป๊านู่นแหละสี่ทุ่มนั่นแหละ สามสี่ทุ่มออกไปรับป๊า กี่โมงละ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งสี่สองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่ม มีมีเวลารับป๊าอยู่ โอเค ถ้างั้นเราจะ คิดว่าเราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับหอยแมงภู่แล้วก็แบบ ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับน้ำจิ้มอะไรนั่นด้วยชอบไหม
น้ำจิ้มอะไร
พันท้ายนรสิงห์อ่ะ กินได้ไหม ได้ครับ ผักผักอันนี้น้องไม่กินไหมอ่ะผักอันนี้ กินอยู่เนาะ โอเค ตามนี้ หนึ่งสุกี้ ลวกจิ้ม มอสซาเรลล่าชีสอะเอาไหม เดี๋ยวทำให้ชิมสักอันนึงก็พอละสักห้าตัวเนาะ
สอง
สามตัวคนละสามเป็นหก ห้าคนละสองไหม <laughs> ชีสไงแต่ว่าเมื่อกี้กินอันนั้นไปแล้วนะ โอเค อุ้ยถ้าไม่ตำมะละกอเนี่ยเอาไปตำวันหลังกัน อยากกินฮอตชิป ทอดก่อนเลยเอาไว้ใส่ช่องตู้เย็นไว้ก่อน ทั้งสองอันเลยโอเคลุยเก็บก่อนโอ้ยเก็บของละเก็บของละทุกคน